คาถาบทหนึ่งที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ ว่าคาถาบทนี้ถ้าทำน้ำมนต์และรักษาได้ทุกโรค นั่นคือทุกขาทุกขังสุปฏิตัง สัมปจิตฉามิ ก็นึกในใจว่าถ้าคาถาบทนี้ถ้ารักษาตัวเราเองไม่หาย จะไปรักษาใคร ในเมื่อท่านให้เรา เราก็จะลองรักษาตัวดู ถ้าคาถาบทนี้ให้รักษาเราไม่หาย ก็จะไม่เกิดประโยชน์กับใคร ก็พอดีคนสุมิตร เรียกว่าสุทธิสุตรา เธอรักษาปัญญาเธอให้ปัญญาเธอภาวนาคาถาบทนี้ใช้มีดหมอแตะ เธอหายปวดจะร่างกายหายปวดเป็นอัศจรรย์ ก็นอนภาวนาคาถาบทนี้เป็นฌานคิดว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป การภาวนาทุกอย่างจะใช้คาถาบทนี้เรื่อยไปจนกว่าโรคจะหาย แทนคำว่าพุทโธสัมมาอรหัง แทนทุกอย่างที่ใช้ เว้นไว้แต่บางกรณีบางขณะเราจะไปสวรรค์เราจะไปพรหมโลกเราจะไปนิพพาน ตอนนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะหากถ้าอยู่ปกติ จะภาวนาว่า จะภาวนาว่าทุกขาทุกขังสุปฏิทิตังสัมปติฉามิ ว่าเรื่อยๆตามสบาย ก็เริ่มภาวนา เริ่มภาวนาอารมณ์ก็เริ่มเป็นสุขอรบรรดาท่านพุทธบริษัท